เมื่อผมกลายเป็นขี้เมาหัวเหม่ง และพยายามกลับบ้านแบบสุดชีวิต วันนี้ผมจะสามารถกลับบ้านได้ไหม มาเป็นกำลังใจไปพร้อมกันครับเพื่อนๆ Let's go สวัสดีครับผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ก่อนเริ่มคลิป กรุณากดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ตาดำๆได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ เอาแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Drunken Way to Home นะครับ วันนี้ผมจะกลายเป็นบักขี้เมาหัวเหม่ง <laughs> ท่านนี้นี่เองนะครับ มา มาดูการบังคับกันดีกว่า คลิกซ้ายเลี้ยวซ้าย คลิกขวาเลี้ยวขวา คลิกสองอันเดินตรงไปครับ โอเค ไม่ซับซ้อน Let's go มาแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมกำลังกลับบ้านนะครับ อยู่ที่สถานีรถไฟนะครับ สายสีฟ้า นะ โอ้โห ดูสภาพเราซะก่อน <laughs> ดื่มหนักไปหน่อย นะเผลอหนักข้อไปนิดนึง วันนี้มีคนเลี้ยงด้วยก็เลยเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว เต็มกราฟ โอ้ย เกือบกดขวา เดี๋ยวกลับตัวก่อน กลับตัว ม้วนไปก่อนเดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนั้นหรือเปล่าล่ะฮะเอายิ่งกดยิ่งเดิน <laughs> เอาเดี๋ยว ผมกดเลี้ยวมันดันเดินไปข้างหน้า อะไรกันเนี่ย ผมบังคับยากแล้วเนี่ย กดเลี้ยวซ้ายไปโอ้หัวไถพื้นไป หัวเอาหัวเหม่ง หัวเหม่งไถพื้น โอ้ย คุมทรงไม่อยู่ <laughs> ล้มแล้วล้มอีก เออไม่มีสติเลยเราโอ้โอ้ นอนนี่ไหมล่ะ ส่างเมาค่อยกลับ <laughs> ไม่ต้องกลับบ้านไหมโอ้กำลังผ่านอะไรวะ เสียงอะไรวะ กระดิ่งเหรอ เอาคนขับจักรยานมา เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ มึงไม่เห็นหรือไง มึงไม่เห็นหรือไงแว่น คนกำลังเมากำลังจะกลับบ้านมาขับชนกัน โอ้โห เดี๋ยวนะ ไปค่อยๆไป ออกซ้าย เอ้า เดี๋ยวนะ ไม่เหรอ คันใหม่เหรอ ไอ้เหี้ยคันเดิม <laughs> เดี๋ยว โอ้โห ตาย ไม่ต้องกลับแล้วบ้านเบิร์นเนี่ย <laughs> เราจะไปยังไงวะเนี่ย เพื่อนๆ <laughs> โอ้โหสภาพ ไม่มีแรงเลย หมดเรี่ยวหมดแรง แล้วคือที่คาดผมนี่ที่คาดหัวนี่คือเอามาจาก ทางเท้าหรือเปล่า นะ ไอ้บริเวณที่เขาห้ามเข้าอ่ะนะ <laughs> ไปดึงมาชัวร์เลยเอามาแล้วหลับก่อน เดี๋ยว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  ซบซบมุมซบมุม เออโอเครอด <laughs> เฮ้ยไม่ได้สติเลย แค่พยุงตัวขึ้นก็ยังยาก <laughs> เอาแม่งมาแล้ว เดี๋ยว โอ้โห ไหลไปไหนวะน่ะ เอ้าโอ้ยโดนรถเหยียบ <laughs> ไหลไปกลางถนน โอ้ย จมลงถนนเลย อุบาท อุบาทเกิน ต่อ เออเออวันนี้จะได้กลับบ้านหรือเปล่าเนี่ยตายไปหลายรอบแล้วเนี่ย ถ้าเป็นคนจริงๆก็คือตายไปนานแล้ว โอ้แป๊บนึงตูดโด่งตูดโด่งลูกพี่ตูดตูดมันแหลม <laughs> โอ้หลอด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 เอาไปไปไปค่อยๆไปโอ้เสียทรงเสียทรงจุดศูนย์ถ่วงเบี้ยวเอ้าลุก ลุกลุงลุก ลุง <laughs> ไอ้เหี้ย แตก แตกเลย แล้วดันมีหลายด่านด้วยนะจะไปยังไงวะเนี่ย <laughs> ด่านแรกยังไม่ผ่านเลยเนี่ย <laughs> อยู่ที่นี่มาสามนาทีแล้วนะ โอ้โหระวังไปค่อยๆไปซบมุมออกขวาแม่มาแล้ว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 โอ้ยหมดแรงหมดแรงหมดแรงเลี้ยวเลี้ยวลุงโอ้ย รอบที่เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่ไหวอย่าฝืน ไม่ไหวสังขารไม่ไหวอย่าฝืนเลยลุงโหดู <laughs> ตัวแม่งไร้กระดูกมากเลย ลุกขึ้นมาเร็ว ลุกขึ้นมาก่อน <laughs> โอ้ไม่ตื่นด้วยนะโอ้ทิ้งจังหวะนานพอสมควร มาแล้วแม่งมาแล้วแว่นมาแล้วไอ้แว่นมาแล้วอ่ะหยุดหยุด หลับ มีการวูบเล็กน้อยเฮ้ยลุงเดินไม่ค่อยไหวเลย รู้สึกว่าขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงโลกมันหมุนหมุน หมุนหมุนโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย ไปเร็วเข้าไปเข้าไปจุดพักใจก่อนเอ้ยมุมนี้มันโอ้โหดูทาง <laughs> ทางข้างหน้าดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตอนนี้ติดติดป้ายยี่สิบสี่ชั่วโมงอะโอ้ย <laughs> ป้ายหนีบ ลุกไม่ได้ป้ายหนีบ โอ้เหนื่อย <laughs> ไม่น่าเลยพี่แว่นก็ไม่ปานีเราเลยโอ้ดู twenty-four มากอีกแล้ว ต้องเล่นมุมนี้แหละเอามาแล้วนั่นน่ะพูดถึงก็มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงนิ่งๆลุงนิ่งๆนิ่งๆโอเคโอเคไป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 ค่อยๆไปเดินอ้อมเอาเดี๋ยวป้ายหนีบอีก <laughs> เดี๋ยวแล้วไปเลียไปเลียเราจับทำไมเรา <laughs> นอนไม่ได้สติแล้วลุก ลุงอย่าอย่าชิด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  <laughs> ไม่ต้องไปไหนแล้ว นี่จะอยู่ครบหกนาทีแล้วนะเนี่ย <laughs> ด่านแรกกูยังไม่ผ่านเลยเนี่ย แล้วด่านสองคือแบบโอ้โหดูสภาพทางแล้ว <laughs> ลันทดชัวร์เลยเอาไปค่อยๆไปมาแล้วแว่นมาแล้วเร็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 วชิดชิดมุมเออ <laughs> หลับ <laughs> พิง พิงมินิมาร์กหลับเอาไงล่ะไปครับค่อยๆไปครับโอ้ย หัวกระแทกพื้นเลือดลดไปหลายหยดโอ้ย โค้งคำนับ ถึงไหมถึงหรือยังโอเคค่อยๆเข้าไปเอาผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว ผ่านไหม อ่าเรียบร้อย save checkpoint <laughs> เฮ้ยอ๋อแล้วจะเอาหัวไปเลยเดี๋ยวจะเอาหัวไปวัดล้อจักรยานอีกแล้ว <laughs> ไปครับดูทางข้างหน้าดิ ทุกคนเห็นทางข้างหน้าหรือเปล่า ที่มันเป็นหลุมนี่หว่าใช่ป่ะซ้ายขวาเลยโอ้โหไปค่อยๆไปแล้วลุง <laughs> เอ้ยลุงจะกลับบ้านอยากไปนอนเตียงนุ่มๆแต่ตอนนี้ลุงหัวแตกไปหมดแล้ว <laughs> หัวลุงโอ้ย มีหมาด้วยเหรอ <laughs> ข้างหน้ามีหมาด้วย เช็ดตัวไอ้อะไรวะ <laughs> กลวยเด้ง <laughs> กลวยแดงเด้งใส่โอ้ยเดี๋ยวนะ ลุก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 เออค่อยๆไปค่อยๆไปออกขวานิดนึงออกขวานิดนึงเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกทางเดี๋ยวตกทางโอ้ยตายพังหมดแถวนี้ <laughs> โอ้ยเสียวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหัวอย่ามุดหัวเอาขึ้นเอาหัวขึ้นมาเอาโอ้ย <laughs> จุดส่วนถ่วงเดียวเอาหัวมุดหลุม <laughs> ถลาลงไปเลยเอาเดี๋ยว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 ระวังระวังจักรยานลุงระวัง <laughs> ไอ้เหี้ยยังเสียวเลย นึกว่าจะโดนชนซะแล้ว <laughs> ชอบไม่ได้สติตอนแบบจักรยานมาพอดีเลยอะไรก่อนเอาหมดแรงแล้วเออ <laughs> เออลุงอยากปั่นจักรยานไปจังเลย มึงเอาตัวเองให้รอดก่อน มึงเดินให้ตรงก่อน เอาไป ค่อยๆไปโอ้ยด้านหน้านั่น มีเหล็กอยู่สองซี่ให้เราเดินข้ามไปอย่างนั้นเหรอ มึงก็ประเมินกูสูงเกินไปกูจะข้ามไปยังไงล่ะเนี่ย เดินตรงยังยากเลย ดู มีซี่เหล็กสองซี่สีแดงแป๊ดเลยโอ้ค่อยๆไป จะล่วงไหมเนี่ยเอาหัวไถไปไถๆไปเออไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้มีจุด save ให้ใจดี ขอบคุณมาก หลับ กูมีลูกมีหลานกับเขาไหมเนี่ยไม่มีใครมาดูแลเลยเหรอ สภาพแบบนี้เอาไปโอ้ยออกซ้ายดีนะ save ไม่อย่างนั้นแย่แน่ๆเลย ลำไปด้วยลำไทยเก๊กเอาเดี๋ยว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 โอ้ ยังกูสั่นเบี่ยงเอ้า เบี่ยงลงไปด้านล่างเหมือนเดิม กูนึกว่าจะรอด โอ้โหดูด้านหน้านั่นดิเห็นป่ะ โอ้จะล่วงอีกละ โอ้มีหมาด้วยอ่ะ โอ้มันอาเซเชียนซะด้วยโอ้ดุแน่นอนบอกเลยไม่น่ารอดเอออ่ะปะ ประเด็นคือด้านหน้านั้นเป็นอพาร์ตเมนต์นะเออเฮ้ย <laughs> มันออกขวาทำไมเนี่ยกดเดินตรงดิ ไปค่อยๆไปเฮ้ยระวังระวังลุงระวังระวังนิ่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 งเออนั่นแหละโอ้ยตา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 ย <laughs> ตาย แล้วใครมาขุดหลุมตรงนี้เนี่ย แล้วรถจะออกไปยังไง <laughs> โอ้ย เออถ่ายไปผ่านเหรอเฮ้ยผ่าน <laughs> คุณนึกว่าจะยาวแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ ห้องไหนห้องเราวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหเวรกรรมแล้วหลายห้องด้วย <laughs> ชีวิตชีวิตกูยากละ ปกติก็ยากอยู่แล้วโอ้โหไปที่เราห้องเลยแล้วกัน หมาสองตัวด้วย ป้า กูไม่น่ารอด ไม่น่ารอดค่อยๆไปลุงลำไปเออ <laughs> ลุกขึ้นมาโอ้ยโอ้ที่นี่กลิ่นแปลกๆนะเนี่ยกลิ่นเหมือนเยี่ยวหมาเลย เมาขนาดนี้ ลงไปดมเยี่ยวหมาสักหน่อยที่ล้อมีไหมอืมเออชื่นใจ <laughs> ชิมสิ อืมเค็มเหมือนเยี่ยวคนเลย <laughs> เอาแม่งหลับคาคาล้อเดี๋ยวลุกก่อนลุก ลุกก่อนลุงโอเคไปไปค่อยๆไป ค่อยไปตั้งสติประคองไว้ประคองตัวเองไว้เออด้านไหนด้านไหนนี้มีอะไรหรือเปล่า <laughs> นี่มารถเราหรือเปล่าจำไม่ได้เลยสีฟ้าแบบนี้ เอ้ย <laughs> ไปดูสิห้องแรก โอ้ยสภาพเลือดเลือดจะบดอยู่แล้วไหนดูสิใช่ห้องเราหรือเปล่าเออ เอาเปิดเปิดประตู เอาเปิดไม่ได้เรียบร้อยไม่ใช่ ห้องแรกผ่านไปโอ้โหมีทั้งหมดหกห้อง <laughs> มีหกห้องเลยเหรอ เออเอาไปห้องที่สอง ลุก ลุงตื่นลุงเออ <laughs> ไป ไปเออ เอออันนี้น่าจะเป็นห้องลุงแล้วแหละนะลุงจำได้ว่าลุงวางล่มไว้หน้าห้อง <laughs> โอ้โห นอนก่อนไหมเพิ่มเลือดไหมมีการเพิ่มเลือดได้ไหมโอ้ยตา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 ยเปิดประตู เปิดประตูให้ลุงหน่อย <laughs> เปิดประตูให้ลุงเฮ้ยเปิดเปิด เอาล็อกโอ้แย่แล้วไม่ใช่ห้องลุง <laughs> ไม่ใช่ ถ้าห้องต่อไปไม่ใช่ห้องลุงนี่ลุงใจขาดตายแล้วนะ <laughs> เลือดลุงเหลือนิดเดียวแล้วนะหนูเออเออ ตายหน้าห้อง <laughs> อุบาทเหลือเกิน ไป ไปดูห้องที่สามกัน ค่อยๆไป โอ้ตายหรือว่าขึ้นไปข้างบนเลยดีเรา ขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่านะข้างล่างนี่ไม่น่าจะใช่ห้องเราแน่ๆเลยลุงลุงจำได้ว่าห้องลุงต้องอยู่ด้านบนชั้นสองเออ เฮ้ยโอ้ยไม่ไหวเลย เดินตรงลุงยังยากเลยตอนนี้บังคับไม่ได้เนี่ยเนี่ย <laughs> จะเลี้ยวขวาหรือออกซ้ายไปไหนเอาหมาโอ้ย หมาเตะลุงตายโอ้ยเหยียบด้วย <laughs> โอ้โหหมาเวน มันจำไม่ได้เลยว่าอยู่ที่นี่ สงสัยสภาพลุงจะแย่มากเลยหมาลืม <laughs> แล้วปกติกลับบ้านยังไงว่าหมากัดไหมเนี่ยโอ้ตาย ตายแล้วเดินตรงไปสิจะหงายหลังทำไมแล้ว <laughs> ออกขวาได้ไหมล่ะออกขวานะโอ้ดูหมาสองตัวมันอยู่ตรงนั้นครับไปแล้วครับลุงครับลุงดมไปดมเยี่ยวหมาอีกนะลุง <laughs> ลุงลุงลุกขึ้นมาก่อนหัวติดซี่โอ้ยเดี๋ยวนะหัวติด หัวติดกันสาดรถเออเฮ้ยเออใต้ท้องรถนี่ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย <laughs> มึงดูทำไม มึงเข้าไปดูทำไมแล้วไปไหนนะออกขวาได้ปะ ออกขวาน่ะเออน่ะเอาหัวติดเครื่องซักผ้าอีกโอ้ หัวติด โอ้ยตายหมามาหมามาแล้วเออเอาเอาโอ้โอเค หลังจากนั้นเก้าเดือน คุณลุงก็ได้คลอดลูกหมาที่น่ารักทุย <laughs> มีลูกกับหมาแล้วเอาไป ค่อยๆไปคุณลุงเออไปหน้ารถไปหน้ารถออกขวาครับออกขวาครับลุงครับออกขวาครับโอ้ยตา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 ย <laughs> ค่อยๆไปลุงเออไปหน้ารถแบบนั้นแหละแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปทางบันไดครับลุงไปครับโอ้ตายเป็นไงครับอร่อยไหมเออดินที่นี่ก็รสชาติดีนะลุงอืมแถวนี้น่าจะมีไอโอดีนสูงอ่ะ โอ้ย <laughs> อร่อยเลยทีนี้โอ้คานไปหมามันจะเห็นลุงไหมนะลุงดูสิ <laughs> มึงกั้นใจวิ่งไปขึ้นบันไดได้ไหม เอออ่ะค่อยๆไปนะ แย่แล้วอย่าหันมานะน้องหมา จะถึงบันไดแล้วครับไกลแล้วครับอย่านะเอาโอเคโอเคอุ้ย อุ้ยดวงเข้าข้างเราหมาไปใต้บันไดโอ้ยตายกูติดจักรยานอีก <laughs> ลำไป ลำไปออกขวาเร็ว เร็วโอ้ขาติดเสา <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> เกือบแล้วอะไรเนี่ย <laughs> ขาติดเสาได้ยังไง โอ้ยมาสองตัวเลยจะรอดไหมเนี่ย เอาค่อยๆไป ไปครับไปครับเอายังไงหมาสองตัวนั้นจะเห็นเราไหมครับ ไปเถอะลูกน้องหมาจุจุไม่มีใครอยู่ที่นี่หรอกครับ <laughs> ซ่อนหน้ารถซ่อนอยู่หน้ารถ ไม่เห็นเลยสักตัว ใช่หรือไม่โอ้ตายแล้วมันมาแล้วล่ะ มันมาแล้วจากนั้นมันก็กัด ลุงลุงเอาหัวเมงหลบกันอ่าหลบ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 อย่าขยับสิ อย่าขยับเดี๋ยวหมากัด อยู่นิ่งๆโอ้ยตาย เอาไม่เห็น เอาไม่เห็นได้ไงวะ <laughs> ไปละกูไปแล้วลุงไม่อยู่แล้วลุงก็โง่แล้วลูกเอ้ย เอ้ยหัวถลอกหมดแล้วตอนนี้แสบไปหมด <laughs> ว่าแต่ลุงลืมเอากุญแจมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปขึ้นห้องเสร็จปุ๊บแม่งให้กลับไปเอาที่สถานีกูโกรธนะบอกเลยกูโกรธโอ้ ยล้อนี่ก็นุ่มดีนะเนี่ย <laughs> ได้สูบบ้างหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ตอนนี้เอ้ยไม่ไหวแล้วมึงเดินไปทางนั้นทำไมล่ะลุง ลุงออกซ้ายสิ ลุงโอ้ยเวรกรรมมึงก็ไปอยู่ใกล้ชิดหมาเกินมันหมามันจะกัดมึงเอานั่นน่ะอ่ะนั่นไงเอานั่นไงเรียบร้อย กูละหมดความหวังกับมึงจริงๆลุงไม่รู้เรื่องนะลุงเอิมลุงนอนก่อน <laughs> ลุก เออได้ยังไงล่ะ จะหลับตลอดไม่ได้แล้วเนี่ยลุกเร็วลุกเร็วเดินไปที่บันไดแป๊บเดียวลุงโอเคครับจากนั้นพยุงนะใช้แขนขวาเป็นจุดแรงเหวี่ยงเอาเหวี่ยงแขนขวาไปเพื่อเลี้ยวขวานะลุงนะโอเคไปครับค่อยๆไปเอาเท้าดันไปดันไป <laughs> โอ้ยมึงก็ผ่านสักทีที่ตรงนี้น่ะ <laughs> ออกขวาเออจนจักรยานอีกแม่ผู้ใดเนี่ยขยันซื้อจักรยานมาวางแถวนี้โอ้ยมึงไปวางที่อื่นได้ปะล่ะโอ้ยเกะกะจริงๆ <laughs> แล้วนี่จะได้ไปถึงไหนกับเขาไหมเนี่ยโอ้ยดูเดดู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 สภาพการเดินดูก่อนดูสภาพโอ้ยไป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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้วตรงลุกลุงครับลุงลุงครับลุงลุกหน่อยเออนั่นแหละเดินตรงไปเดินตรงไปนั่นแหละนั่นแหละโอ้ย ลุกใหม่ได้ไหม กูขอร้องแล้วกูกราบแหละนะลุกเร็วเร็วเร็วลุกเออเดินตรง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 นั่นแหละครับค่อยๆคลานไปครับนั่นแหละครับอ้าวออกขวานิดนึงขวานิดนึงเดี๋ยวหมาเห็นขวาขวานั่นแหละนั่นแหละ safe safe นิ่งนิ่ง นิ่ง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 เออนั่นแหละกอดเสาไว้กอดเสาไว้โอเคครับผ่านแล้วครับขึ้นบันไดครับทีนี้ <laughs> เอา โอ้ยติดเราจับ ลุงลุกก่อน โอ้ยผมติดเราจับเดี๋ยวนะ ลุง <laughs> เข้าร่องพอดีเข้าร่อง <laughs> ลุง สงสัยแม่งลุงคันโอ้ตายแล้ว เอาไปค่อยๆขึ้นบันไดไป โอ้โหด้านหน้ามีล้อมีถุงขยะเต็มไปหมดเลย <laughs> ไปลุง หาอะไรกินหน่อยเผื่อมีอะไรกินตรงขยะนะเออไปไป ค่อยๆไปโอ้ตาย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 กูจะตกบันไดตายไหมเนี่ยกูจะตกบันไดตายไหมเนี่ยเอามือจับไว้หน่อย เออนั่นแหละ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 ค่อยๆขึ้นมาเออถูกต้องถูกต้องแล้วเลี้ยวซ้ายนั่นแหละครับนั่นแหละครับถูกต้องครับลุงโอ้ย ดีนะมีถุงขยะ support มีดู ถุงขยะซับแรงกระแทกเอ้ยนุ่มดีเว้ยโอ้สบายเลย <laughs> เฮ้ยเหมือนนอนอยู่บนเตียงนะเนี่ยตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่เออ <laughs> ไม่รู้ในถุงมีอะไรบ้างลุงเอาหัวไปถูเดี๋ยวเอาไปค่อยๆขึ้นเออค่อยๆขึ้นเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพยุงหน่อยพยุงตัวหน่อยเอาอย่ากลิ้งอย่ากลิ้งอย่ากลิ้งโอ้ยตาย ตายตายชั้นสองขึ้นไปได้ไหมเนี่ยเออนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องครับถูกต้องครับเอาเอาตัวถ่วงไปข้างหน้าครับอ่านั่นแหละประมาณนั้นครับลุงประมาณนั้นจากนั้นเดินเดินเดินขึ้นไปขาน่ะขามันติดนะมันติดซี่บันไดโอ้ยตายยกสิเออนั่นแหละแล้วก็ไปโอ้ยตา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 ยหัวเมงติดซี่ <laughs> เกือบแล้วเกือบคอหักแล้ว <laughs> ห้องอยู่ไหนห้องลุงห้องไหนครับ ด้านในสุดชัวร์อะไรแบบนี้ออกไปไปดูด้านในก่อนเลยแล้วกันไปครับไหนๆก็มาละ <laughs> โอ้ยขวดใหญ่เกินขวดขวางทาง เอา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 ล้ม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 แน่กูว่าล้มแน่ล้มล้มอ่ะเออเฮ้ยกูเกือบยอมแพ้แล้วนะ อ้าวถ้าไม่ใช่ห้องนี้กูปิดเกมเลยนะ เรียบร้อยไหมเฮ้ย <laughs> ผ่านแล้ว เออเสียงลงนอน โอเคครับ ลุงถึงเตียงโดยสวัสดิภาพ ได้นอนหลับฝันดีสมใจแล้วครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ